สวัสดีค่ะ ดิฉันปัทมาพรปรีชาวุฒิเดชค่ะ จากสำนักข่าว Sunbeary ค่ะ วันนี้นะคะเป็นนักข่าวฝึกหัดจะมาอ่านข่าวค่ะ รายงานสภาพอากาศหนาวจัดวัดอุณหภูมิที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน บนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบบนยอด
เป็นนักข่าวแกต้องแบบหน้าตาซีเรียสหน่อยอ่านไม่อ่านไม่
รายงานสภาพอากาศหนาวจัด วัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิที่บริเวณจุดชมกิ่วแม่ปานบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบบนยอดหญ้าและตามกิ่งไม้ใบไม้ต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ค่ะ
รู้ไหมฟาดทำไม
ทำไม
เป็นนักข่าวต้องมองกล้องด้วย
โอเค
เป็นนักข่าวห้ามเสยผม
<coughs> มา
อึ้มไม่ได้อึ้มไม่ได้
โรงพยาบาลบ้านแพ้วเปิดสาขาสาทรเพื่อรองรับผู้ป่วยในเขตกทม
กรุงเทพมหานครเขาไม่อ่านตัวย่อกัน
ผู้ป่วยในเขตกรุงเทพมหานครเริ่มเข้าใช้
รอเรือเริ่ม
บริการตรวจโรคและสุขภาพด้านอายุรกรรมตาไขข้อและกระดูกที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วสาขาสาทรซึ่งเป็นสถานที่แห่งใหม่ทดแทนสาขาพร้อมมิตรที่ปิดไปสิ้นเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2559 หรือในปีคริสตศักราช 2022 2017 ที่ผ่านมา
2017 มองกล้องด้วย
เพื่อรองรับและลดกระทบและลด เฮ้ยทำไมมันแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ และลดผลกระทบกับผู้ป่วย
ไม่ใช่ให้ตีทีมงานทีมงานมันยิ้ม
และลดผลกระทบกับผู้ป่วยที่ต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลต่อ
รักษา
รักษาในโรงพยาบาลต่อเนื่อง สามารถรองรับผู้ป่วยได้กว่า 300 คนต่อวัน
เย่ถูกต้องปิ๊งปองปิ๊งปอง แอบนักข่าวเต้นไม่ได้
อดีตมัคคุเทศก์คนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ใจเงิน อะไร
อันนี้ข่าวภาษาเหนือ
ใจเงินตี้ อ่านว่าอะไร
ใจเงินตีสะสมมาเมินหลาย
ใจเงินตี้สะสมมาเป็น
อ่านใจไหม
ใจเงินตี้สะสมมาเมินหลายปี
หลายปี
หลายปี ปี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 หลายปี
แอบทีมงานหัวเราะฟาดทีมงาน
คนไหน
สองคนเลยมันยิ้ม
นี่แน่อีนี่ทำแรงอ่ะนี่แน่ซื้อจ้างมาเลี้ยง ปื้อ อนุค่ะโอ้ยไม่เอาและเปิดฮื้อนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศได้ใกล้ชิดกับจ้างตี้เลี้ยง โอเคข่าวต่อไปค่ะ
จางจาง เดี๋ยว
อะไร
จางจาง
ตี้เลี้ยงไว้ผ่านกิจกรรมยะสปาจ้าง ต่อไปยายติ๋มชาวบ้านจังหวัดโครดโคกโคนขุน จังหวัดโคตรโคโขนขุนไข่ใกล้นาปรับปรุงประแด ยะ เย ได้เกิดอาการชะงึกงักงึกงันหลังฟาดผัดฟักอ่อนที่ ก่อนที่เที่ยงฟัดฟักผัดเกิดทำให้น้ำลาย ไหลย้อยคอยผัดต้มฟัก โอ้ย ช่างมาเถอะเอาไปให้น้ำลายยายไหลย้อยคอยผัดต้มฟักหมูหมึกกุ้งผักบุ้งหลงเหลงเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบหมึกหกรถมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการยากินเลี้ยงเปลี่ยนเสียง
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
ยากินลิ้นเปลี่ยนเสียงคินแค่วเขียงเขียนเขื่อนครึ่งคือไข่โอ้ย
อ่านข่าวไม่เป็นภาษาคนเลยซาน
ขอขอบคุณน้ำพริกยายฝีกินแล้วหายหอบขีดฝีหากหอยหนีให้หาหนีหากหอยขอขอบคุณร้านอาหารอากูดคุกคูดคุกแอชมาคุกกี้แอชอากูดคุก
คุกกี้เฮดเอาใหม่
คุกกี้แอสอากูดคุกคูคูดคุกคุกกี้เย้
ต่อไปเป็นข่าวสุดท้ายแล้ว
เป็นข่าวเกาหลีค่ะบีซิล โอ้ยชัดเจนบีชู โอ้ยอ่านดิ
อ่ะให้มันอ่านให้มันอ่าน
มาช่วยกัน เร็ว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 
บีชิวสุดนุนสกายอีไออีไออีไอยายคืออาเลซอนอาอีไออีไออีไอยาย กุมกูดือซีไฟอีไออีไอ อีไอยาย My life
ฟาดสักทีฟาดสักที
is a beauty บีชิวซึดนุนสกายอีไออีไออีไอยายแจโลอาจินไอ
ฟาดได้ตามสบายเลยครับ
อีไออีไออีไอยายจอมอลีโลไฟนัน นา
อ่านภาษาอะไรวะ
มันเนบิวตี้โอ้ยหลังจะหัก
ให้อีกคนอ่านให้
อ่านค่ะอ่านมา
บีซึนซดนึนสกายอีใหญ่อียายอียายใหญ่ เตโลโวจิน
ขอเชิญคนเขียนข่าวมาอ่านด้วยค่ะ
เฮ้ยง่ายจะตายบีชินซันสกายยายา
อ๋อ
อ่า งงดิ
อ๋อเทยอนเทยอนวันนี้นะคะสำหรับปัทมพรที่เป็นนักข่าวฝึกหัดนะคะอยากบอกว่าการเป็นนักข่าวที่ดีมันยากค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้อ่านได้ยังอ่านได้ยัง
มันง่ายมากค่ะแล้วก็ขอฝากสำนักข่าว Sunbeary ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แอดแอด